ดูดวงความรักฝ่ายที่
ดูดวงความรักฝ่ายที่
004 ดวงช้ำรัก
004 ดวงช้ำรัก
ลักษณะของดวงนี้จะมีปัญหาในความรัก
ลักษณะของดวงนี้
ก็เพราะว่า
จะมีปัญหาในความรัก
ภพคู่ครองนั้น
ก็เพราะว่า
โดนดาวมฤตยู
ภพคู่ครองนั้น
ซึ่งเป็นตัวทำลายล้างความสัมพันธ์
โดนดาวมฤตยู ซึ่งเป็นตัวทำลายล้างความสัมพันธ์
สร้างปัญหา กระตุ้นให้เกิดปัญหาอยู่เรื่อยๆ
สร้างปัญหา กระตุ้นให้เกิดปัญหาอยู่เรื่อยๆปัญหาหลักที่ให้ช้ำรักก็คือ
ปัญหาหลักที่ให้ช้ำรักก็คือ คำพูด
คำพูด
เพราะเจ้าเรือนภพคู่ครองนั้นคือดาวพุธ
เพราะเจ้าเรือนภพคู่ครองนั้นคือ
เป็นตัวแทนของวาทะ การพูดจากันที่ไม่เข้าหู
วาทะ การพูดจากันที่ไม่เข้าหู
แถมตอนเกิด ดาวพุธดวงนี้โคจรถอยหลังด้วย
แถมตอนเกิด ดาวพุธดวงนี้โคจรถอยหลังด้วย
เป็นตัวแทนของภพคู่ครองด้วย
เป็นตัวแทนของภพคู่ครองด้วย
ทำให้มีปัญหาในเรื่องความรักแน่นอน
ทำให้มีปัญหาในเรื่องความรักแน่นอน
เนื่องจากคำพูดเป็นต้นเหตุ
เนื่องจากคำพูดเป็นต้นเหตุ
พร้อมกับดาวมฤตยูนั้นก็ส่งกระแสบั่นทอนเรื่อง
พร้อมกับดาวมฤตยูนั้น ก็ส่งกระแสบั่นทอนเรื่อง
การมีคู่ครองอยู่แล้วตลอดเวลา
การมีคู่ครองอยู่แล้วตลอดเวลา
ดาวพุธเจ้าเรือนภพคู่ครอง
ดาวพุธเจ้าเรือนภพคู่ครอง
ไปสถิตภพวินาสนะ
ไปสถิตภพวินาสนะ
ก็ซ้ำเข้าไปอีกว่า คู่ครองนั้นหนีไป
ก็ซ้ำเข้าไปอีกว่า
ทิ้งเราเอาไว้กับลูกน้อย2คน
ครองนั้นหนีไป ทิ้งเราเอาไว้กับลูกน้อยสองคน
เพราะดาวปุตตะดาวจันทร์นั้น
เพราะดาวปุตตะดาวจันทร์นั้น
มาสถิตภพวินาสนะในเทสาตรีฤกษ์
มาสถิตภพวินาสนะในเทศา
เลข 2 ไทยก็คือ
ฤกษ์
ลูก2 คนนั่นแหละ
เลขสองไทยก็คือ
และมีเค้าลางว่าในอนาคต
ลูกสองคน และมีเค้าลางว่า
ลูกทั้งสองก็อาจจะไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ
ในอนาคต ลูกทั้งสองก็อาจจะไปอยู่ต่างถิ่น
ไม่อยู่กับเจ้าชะตาด้วย
แดนไกล ต่างประเทศไม่อยู่กับเจ้าชะตาด้วย
ย้อนกลับมาติดตามดาวคู่ครองดาวพุธอีกรอบ
ย้อนกลับมาติดตามดาวคู่ครองดาวพุธอีกรอบ
ไปสถิตในภพวินาศนะ
ไปสถิตในภพวินาสนะ
นั้นก็แปลอีกมิติหนึ่งได้ว่า
นั้นก็แปลอีกมิติหนึ่งได้ว่า
มีคู่ครองเป็นคนต่างถิ่น
มีคู่ครองเป็นคนต่าง
แดนไกล ต่างชาติ ต่างภาษา
แดนไกล ต่างชาติต่างภาษา
ตัวที่ยืนยันอีกระดับหนึ่งคือ
ตัวที่ยืนยันอีกระดับหนึ่ง
ดาวเข้าเสวยเทสาตรีฤกษ์
ดาวเข้าเสวยเทศาตรีฤกษ์
ซึ่งเป็นฤกษ์ของพ่อค้า นักธุรกิจ
ซึ่งเป็นฤกษ์ของพ่อค้า
นักเดินทาง
นักธุรกิจ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นเอง
นักเดินทาง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นเอง
ซ้ำเติมให้ช้ำรักไปอีกดอกหนึ่งก็คือ
ซ้ำเติมให้ช้ำรักไปอีกดอกหนึ่งก็คือ
ดาวเกต ซึ่งเป็นดาวบั่นทอนอีกดวง
ดาวเกต ซึ่งเป็นดาว
ดาวมฤตยูบั่นทอนทำร้ายคู่ครองแล้ว
ดาวมฤตยูบั่นทอน
ก็ส่งดาวพุธมาตกภพวินาศ
คู่ครองแล้ว ก็ส่งดาวพุธ
แถมมีดาวเกตรอฟาดอยู่อีกรอบหนึ่ง
วินาศ แถมมีดาวเกตรอฟาดอยู่อีกรอบ
นี่เหมือนหนีเสือมาปะจระเข้เลย
นี่เหมือน หนีเสือมาปะจระเข้
เป็นตัวยืนยันชัดเจนว่ามีปัญหาความรักมาก
เป็นตัวยืนยันชัดเจนว่ามีปัญหาความรักมาก
ก็เพราะดาวเกตที่รอซ้ำอยู่นั้น
ก็เพราะดาวเกตที่รอซ้ำอยู่นั้น
เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ เป็นตัวคอยกระตุ้นความขัดแย้ง
เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ เป็นตัวคอยกระตุ้นความขัดแย้ง
ความขัดเคืองใจ ความไม่ได้ดั่งใจ
ความขัดเคืองใจ
เซ้าซี้
ความไม่ได้ดั่งใจ
จู้จี้ หากขาดซึ่งสติยั้งคิด
เซ้าซี้ จู้จี้ หากขาดซึ่งสติยั้งคิด
เอาทิฏฐิความมีตัวตนนำหน้า
เอาทิฏฐิความมีตัวตนนำหน้า
เหมือนภูเขาลูกใหญ่ที่ขวางทาง
เหมือนภูเขาลูกใหญ่ที่ขวางทาง
ทั้งๆที่จริงๆมันไม่ได้มีภูเขาอยู่เลย
ทั้งๆที่จริงๆมันไม่ได้มีภูเขาอยู่เลย
แค่ปรุงแต่งมันขึ้นมาเอง
แค่ปรุงแต่งมันขึ้นมาเอง
ความรักนั้นก็เลยแตกแยก
ความรักนั้นก็เลย
ร้าวรานเป็นเช่นนี้นี่เอง
แตกแยก ร้าวรานเป็นเช่นนี้
ถามว่าดวงนี้จริงๆแล้วเขาสามารถมีคู่
ถามว่า ดวงนี้จริงๆแล้ว
สร้างความรักที่อบอุ่นได้ไหม
เขาสามารถมี สร้างความรักที่อบอุ่นได้ไหม
ตอบว่าได้ เพราะดาวคู่ครองคือพุธนั้น
ว่าได้ เพราะดาวคู่ครองคือพุธนั้น
มากุมกับดาวพฤหัส เรียกว่าคู่ปราชญ์ฉลาดทันคน
มากุมกับดาวพฤหัส เรียกว่าคู่ปราชญ์ฉลาด
ซูมเข้าไปลึกๆในเนื้อในของดาวพฤหัสนั้น
ซูมเข้าไปลึกๆในเนื้อในของดาวพฤหัส
เป็นดาวสีทางทักษา
เป็นดาวสีทาง
และซูมเข้าไปให้ลึกลงไป
และซูมเข้าไปให้ลึกลงไป
ถึงระดับองศาของดาวแล้ว
ถึงระดับองศาของดาวแล้ว
ดาวพฤหัสนั้น ได้ตำแหน่งราชาโชค
ดาวพฤหัสนั้นได้ตำแหน่งราชาโชค
บ่งบอกถึง คุณธรรม
บ่งบอกถึง
พุทธธรรม การน้อมนำธรรมมาปฏิบัติเพื่อการปล่อยวางทางใจ
คุณธรรม พุทธธรรม การน้อมนำธรรมมาปฏิบัติเพื่อการปล่อยวางทางใจ
แล้วเขาจะเจอคนที่ทำให้เขามีความสุข
แล้วเขาจะเจอคนที่ทำให้เขามีความสุข
มีที่พึ่งยามยากในวัยปลายของชีวิตนั่นเอง
มีที่พึ่งยามยากในวัยปลายของชีวิต
แต่คนส่วนมากเลือกที่จะเป็นไปตามกรรม
แต่คนส่วนมากเลือกที่จะเป็นไปตามกรรม
พยายามแก้แต่จริงๆแล้วมันคือการหยิบเอากรรมเก่าขึ้นมาปรุงแต่งต่อจนกลายเป็นกรรมใหม่
พยายามแก้แต่จริงๆแล้วมันคือการ หยิบเอากรรมเก่าขึ้นมาปรุงแต่งต่อจนกลายเป็นกรรมใหม่
เพราะตัวต้นเหตุตัวเดียวคือ
เพราะตัวต้นเหตุ
ทิฏฐิความมีตัวตนของเขาเอง
ตัวเดียวคือ ทิฏฐิความมีตัวตนของเขาเอง
ให้เราดูที่ดาวอาทิตย์ ดาวดวงนี้เสีย
ให้เราดูที่ดาวอาทิตย์
เสวยฤกษ์เสีย
ดาวดวงนี้เสีย
ตรียางพิษ
เสวยฤกษ์เสีย
ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า
ตรียางพิษ
ทิฏฐิสูง
ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า
ความมีตัวตน
ทิฏฐิสูง
อีโก้สูง
ความมีตัวตน
เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดวาทะ
อีโก้สูง เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดวาทะ
คำพูดที่เชือดเฉือน ทำลายจิตใจกัน
คำพูดที่เชือดเฉือน
จนถึงจุดแตกแยกนั่นเอง
ทำลายจิตใจกัน จนถึงจุดแตกแยกนั่นเอง
แต่คนเรานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้
แต่คนเรานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้
หลักโหราศาสตร์แค่ชี้ให้เห็น
หลักโหราศาสตร์แค่ชี้ให้เห็น
ร่องรอยของกรรมเก่าในอดีต
ร่องรอยของกรรมเก่าในอดีต
แต่ในชีวิตจริงนั้น พุทธศาสตร์เหนือกว่าศาสตร์ใดๆในโลกทั้งปวง
แต่ในชีวิตจริงนั้น พุทธศาสตร์เหนือกว่าศาสตร์ใดๆในโลกทั้งปวง
หากเขาน้อมนำธรรมมาปฏิบัติอยู่ข้างใน
หากเขาน้อมนำธรรมมาปฏิบัติอยู่ข้างใน
และวางความมีตัวตนสักกายทิฏฐิของเขาลงได้
และวางความมีตัวตนสักกายทิฏฐิของเขาลงได้
ชีวิตเขาจะมีความสุขมาก
ชีวิตเขาจะมีความสุขมาก
และเจอคนที่รู้ใจเขาได้
และเจอคนที่รู้ใจเขาได้
ในสักวันหนึ่งนั่นเอง